เออ
โอ้ยจะบ้าตาย
เป็น ตัวแทนหมู่บ้านลูก
ได้อะไรเลย
เว้ย
พร้อมนะคะ
เราต้องรับ
ไม่ได้อะไรเราไม่ได้อะไรเลย
โปรเจกต์ค่ะระวัง เออเออเออ วันเกิดใคร
ยังไงอะคะ วันเกิดพี่ออฟวันเกิดลุงออฟ อวยพรหน่อย อวยพรลุงออฟหน่อย
ไม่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  ฟัง
อ่ะเริ่มเลยครับ
เติม
ตกแล้วแม่ชมชมชมวันเกิดวันนี้มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัวใหม่นะ
เถ้าแก่เกลค่ะ
เออ
เป็นยังไงบ้างการตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้
จริงๆก็ที่บ้านก็ทานกันอยู่แล้วอ่ะก็ทั้งสามพี่น้องก็ทานอยู่แล้วก็ เข้าร้านสะดวกซื้อก็นั่นแหละค่ะกินตลอดแล้วก็คิดว่าทั้งคุณต๊อบทั้งเถ้าแก่น้อยก็คงคงจะแอบเห็นแหละว่า ว่าทานประจำค่ะ
ตัดสินใจนานไหมคะแม่
ไม่ไม่ได้นานเลยค่ะ
เย้
สาบานได้เลยอะไร
เออ
สาบานได้เลย มาก่อน
อย่างอย่างเมื่อกี้ชมอย่างเมื่อกี้บนเวทีมีการสาธิตวิธีการทำเมนูจากสาหร่ายด้วยเป็นยังไงบ้างครับทำเมนูอะไรบ้างลูก
ทำข้าวปั้นใช่ไหมคะ ทำข้าวปั้นช่วยคุณแม่ทำข้าวปั้น เดี๋ยว ไม่สีเขียวโรยเกลือไหมคะเกลือโรยเกลือไหมคะเกลือเกลือเกลือ
แต่จริงๆนอกจากมันมีลงแล้วก็มีแบบว่าเป็น
มีผงโรยข้าวใช่ก็เป็น product ใหม่ล่าสุดค่ะ
จริงๆทำได้หลายเมนูไหมครับผม
ทำได้หลายเมนูค่ะก็จริงๆก็ไม่ใช่แค่ว่าเด็กนะแต่ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ทานได้อย่างอย่างเมื่อกี้ที่แม่พูดที่บนเวทีก็คือว่าเวลาทานเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบสไตล์เกาหลี
ตีตีถามอยู่คนเดียวได้ชื่อตีหน่อยละ
แล้วก็แบบว่า เอาสาหร่ายแนมนิดนึงอร่อย ค่ะ
อย่างข้าวปั้นนี่จะได้เห็นในเมนูแบบครัวเยนหนิงบ้างไหมคะจะมีแบบไปแบบอะไรกันบ้าง
collab collab เหรอ collab ครัวยายหนิง
เออไม่รู้ว่า
เออ
เปล่า
เออ
อันนี้ต้องติดต่อไปทางบริษัทยาย
เออเออจริงๆก็เป็น
โฆษณา
ข้าวปั้นนี่ก็เป็นเมนูที่เกลชอบ
ใช่ก็เอาไปโรงเรียนด้วยค่ะก็บางทีก็จะเป็นเอ่อข้าวคลุกปลาทูแล้วก็ปั้นปั้นหยำหยำอะไรอย่างเงี้ย
นี่
แล้วเขาก็พกไปโรงเรียนทานเล่นที่โรงเรียน
เออเออ
เถ้าแก่เถ้าแก่มีอะไรจะพูดไหมคะเถ้าแก่
ไม่ได้กิน
เชิญเถ้าแก่ขึ้นมาพูดหน่อยได้ไหมคะ
เถ้าแก่เถ้าแก่แจกสาหร่ายเลยค่ะ
เถ้าแก่หายไปไหนแล้วก่อน
เออเอ็นดูอ่ะเออ
แล้วมึงเถ้าเถ้าแก่พักจิบน้ำก่อนพูดเยอะ
เถ้าแก่ตกหลุมอากาศไปแล้ว
เราอยากให้ชมฝากผลิตภัณฑ์ของคือ
ใช่ค่ะก็โอ้โหซื้อง่ายมากเลยค่ะตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะเชื่อว่า
เกล
มีแทบจะทุกที่นะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายแบบแผ่น
เกลมีอะไรมาให้บ้าง
สาหร่ายมีทั้งรส original นะคะรสเอ่อเกลือฮิมาลายันสีชมพู
ไม่มี
หลากหลายรสชาติเลย
พี่อยากลอง
ก็จะเป็นที่ก็จะเป็นเอ่อตัวปิ้งโรลค่ะ เขาก็จะแบบว่าม้วนๆมาเป็นแท่งๆแบบนี้เด็กเขาก็จะทาน
อ๋อหรอแล้ว
แบบนี้อันนี้ก็จะแบบกรอบๆนะคะอ๋อแล้วก็ที่ต้องฝากเลยตอนนี้ก็คือว่าที่แพ็คนะ
หน้าจอ
เถ้าแก่
เถ้าแก่เถ้าแก่เถ้าแก่หน้าจอเหมือนเราไหม
เถ้าแก่เถ้าแก่อยู่ที่รูปเถ้าแก่อยู่ที่ที่แพ็คด้วย ก็มีบางเวอร์ชันที่ไทยได้ไหม
ที่หาซื้อได้ตามเซเว่น
หาซื้อได้ตามเซเว่นตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป
อ่ะพี่ชมครับอย่างเวลาทำงานรับพรีเซนเตอร์ที่เราเลือกผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับ
เออ
ก็ เหมาะยังไงล่ะคะชมว่าคืออย่างแรกเลยของ
เออเต้นยังไงเต้นยังไงเกลเต้นยังไงลูก
อะไรเงี้ยเวลาเวลาคือนอกจากตัว product
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
มันมันตรงกับ
ตัวน้องไหม
เออมันมันพอที่จะตรงกับไลฟ์สไตล์หรือว่าเขา present ได้ไงเพราะว่าส่วนที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของ scope of work แล้วก็ scope ของงาน
ได้เลยได้เลย
ก็ เรื่องของชั่วโมงการทำงาน
มันจะ
ที่เรารู้ว่า มันมันสอดคล้องกับความเป็นเด็ก
ฟังลองลอง
ต๊อบอย่างเงี้ยแกก็น่ารัก ก็คือไม่ได้ไม่ได้ fix ไม่ไม่ได้อะไรอะก็เข้าใจว่า เออเด็กมันจะมีอะไรที่บางอย่างที่เขาเป็นไม่ได้นะคะก็ต้องขอคนที่เข้าใจว่า อ๋ออยากได้ที่ธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้นะ
เรา
แล้วก็
เราให้ให้เดี๋ยวเกลให้เลยให้ไหมให้ไหมให้ไหมขอขอหนึ่งซองขอหนึ่งซอง
อภินิหารแต่ว่าอะไร
แต่อย่างบางทีธรรมชาติก็ธรรมชาติเกินไปหมายถึงว่าบางทีก็พูดทำอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ย
ไม่คาดคิด
เชื่อว่าเป็นมีมจริงหรอ
แล้วมันเกลเกลทำเมนูอะไร
เด็กอ่ะมันก็จะ feel ประมาณนี้
อุ้ยเอามา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเวลาเรารับมาแต่ละอันเราเรา
ฝากจากน้องเก
ยากไหมว่าอันนี้ต้องเป็นยังไงเดี๋ยวทำความเข้าใจ
น่ารักมาก คือไม่ได้พูดเยอะอะค่ะ ก็แค่จะเล่าให้
ได้แล้วครับ
ตอนนี้เขาเริ่มโตขึ้นละรู้เรื่องมากขึ้นก็อาจจะให้ detail เยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนนิดนึง
เหยียบตามแม่เกลมา
ไม่ใส่แล้วไม่ใส่แต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่าต้องพูดอย่างนี้นี่นะใส่หัว
แล้วน้องเกลขาอันนี้กินกับข้าวเหนียวได้ไหม
ไม่ไม่ใส่ข้อมูลแค่ให้เขาเข้าใจว่าวันนี้มาทำอะไร เราจะมีทำอย่างนี้นะ แค่นั้นเพราะว่าเดี๋ยวเขางงอ่ะแล้วเด็กเขาเครียด
อย่างบางทีหน้าเซ็ตมีต่อรองไหมครับ ต่อรองว่าแม่แม่อันนี้แม่ดีกว่าหรือว่าแม่อยากทำแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่เห็นนะเขาก็จะอยากไปเล่นเขาจะอยากไปเล่นแต่อย่างนี้ก็คือแปลว่าคืออะไรคือคือคนจัดอีเวนต์เข้าใจมีมุมให้เด็กเขาแบบว่า
ได้ทำกิจกรรม
ได้ทำอะไรได้เดินไปเดินมาแต่ก็ยังอยู่ในซีนยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนี้พรีเซนเตอร์วิ่งเข้าหาไหมพี่ชม
ยังได้อีกค่ะ
เออนี่ล่ะ
จากหัวจะหลดเท้านี่ยังเหลืออีกใช่ไหมคะ
ยังได้อีกยังได้อีกค่ะ
แต่
ไป
อืม
ปีนี้ก็น่าจะกวาดไปประมาณแบบ
ฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นกัน
หลาย
หลัก
ละ
หลักสิบ
ร้อย
โอ้โห
หลักร้อยไปแล้ว
ต้องช้อนตักช้อนตักสาธุสาธุ
เอ่อ
เออ
ทุนทุนการศึกษาค่ะ
นี
เออแต่เห็นว่าพอมี่พรีเซนเตอร์ไหนเข้ามาคือต้องใช้จริงก่อนถึงจะรับ
ก็ เด็กมันโกหกไม่ได้
เออ
ค่ะเด็ก
อืม
บางทีกลัวกลัวมีลูกหลุดมาคอนเซ็ปต์อะไรอย่างนี้ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าเด็กมันบางทีก็เดาอารมณ์
เออ
เดาอารมณ์เขาไม่ได้เลยอ่ะก็เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็คือว่าต้องให้มันอยู่ในไลฟ์สไตล์เราจริงๆอ่ะมันต้องไม่ไม่ไม่ได้ฝืนเนาะ
เออ
อืมอย่างอย่างของกินวิ่งเข้าหาเยอะไหมครับเพราะว่าเวลาน้องกินทีทุกคนอยากกินตาม
เออ
ของกินก็มีบ้าง
เออ
อืม
เกลเกล เกลเกล
พอน้องเขาก็ยอมทำการบ้านตาม
เกลเกลเกล เกลเกล
หรือเราต้องมียื่นข้อเสนอไหมว่าถ้าหนูทำอย่างนี้นะลูกเดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวมี
จะมีรางวัลให้นะ
เออ
เออ ก็อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างพวกวันที่ถ่าย
เกลพี่เขาของฝากมาให้
ที วีซีหรือว่าถ่าย
เกลเกลเกลมีของฝากเกลของฝากเร็วเร็วเร็ว
ถ่ายภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าชั่วโมงการทำงานมันจะยาวกว่า
ของฝากเร็วมีของฝากเร็วมีของฝากเร็วขอบคุณค่ะ
แล้วเขาก็จะอาจจะต้องใช้ สมาธิเยอะอาจจะต้องอยู่ในเซตนานอาจจะต้องแบบอยู่กับที่นานๆหรือว่าทำอะไรที่มันซ้ำๆอะไรเงี้ย
น่ารักมาก เออ เก่งเก่ง เก่งไหมเก่งเลยไหมเก่งเลยไหม
เออ
ค่ะเพราะก็อาจจะต้องใช้ความอดทน
เก่ง เก่งไหมเก่งเก่งบอกเก่ง
อีก เลเวลหนึ่ง
ตัวไหนตัว
จาก
เออ
เกลอยากได้ตัวไหน
อีเวนต์มันจะมันลักษณะงานมันจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีต่อรองบ้างหรือว่ามีแบบ ติดสินบนอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างก็ก็มีเออมีให้รางวัลบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ติดสินบนกับให้รางวัลต้องเป็นอะไรครับที่เรารู้สึกว่าเอาอยู่
ที่รู้สึกเออเอาเขา request อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเขาจะอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้
นั่นอย่างหมูฝอยเหรอ
อืม
ยอย่างแบบบางที่ acting coach ที่ใช้กันประจำอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่า อ๋อแบบเขาก็จะต้องมาสืบจากเราจากป้าว่าตอนนี้น้องอินอะไรน้องอยากได้อะไร
อ่า
อื
เกลได้อะไรเกลได้อะไร
ม แล้วช่วงนี้อินอะไรอยู่แม่อยาก
อุ้ยได้การ์ดตัวนี้ลูก
ตอนนี้เหรอคะ อย่างถ้าแบบเวลาเขาถ่ายโฆษณาเขาจะอยากได้นาฬิกา
อ่าเออเออเออ
นาฬิกาอุ้ย
แต่ไม่ค่อยใส่เลยนะ
แต่อยากได้
ก็ใส่แค่ใส่แค่วันใส่แค่วันนั้นแหละที่ได้
ให้มันดูเท
ใส่
่
เออเออเออ
แค่ มันรู้สึกโตมันรู้สึกเท่
ๆเออ
เออหรือเห็นเพื่อนที่โรงเรียนหรือเปล่าแม่หรือ
เหมือนฉันมีอะไรอยู่ในมือ
ไม่มีที่โรงเรียนไม่มีใครใส่
อยากได้
เกลเกลระวัง
โอ้โห
เกลเกลไม่ได้ลูกเกลไม่ได้ลูก
ชมอย่างอย่างเรื่องแบรนด์นั้นที่หนูจำได้ว่าอุ้ยตัวเอง
ต้องต้องเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอยู
อ่าที่ ที่อย่างนี้หร่อ
เกลเกลเกลมีขนมให้พี่อีกไหมลูกเกลมีขนมให้พี่อีกไหมลูก
ใช่ค่ะ อ่า ออกเสียงผิดก็จะมี
เออเออ
ใช่ เพราะว่าคือจริงๆเขาบอกว่าเดี๋ยว
แจกขนมเกลแจกขนมต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางอาจจะมีโปรเจกต์ด้วยกันกับทางแบรนด์
อ่า
แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนกับเออ ทางแบรนด์ก็เหมือนแบบฝากแบบว่าให้มาเรียกว่าอะไรเหมือนให้ติวน้องว่าออกเสียงแบบนี้นะ
ให้ memory ให้ memory อ่ะ
ให้ memory เอาไว้แล้วก็จะบอกว่าก็จะบอกเขาว่าให้ออกเสียงแบบนี้เพราะว่าชื่อเนี้ยมันเหมือนแบบมันยังเป็นชื่อที่คนยังออกเสียงผิดเยอะบางทีเรายังพูดผิดพูดถูกเลยใช่ไหมคะ ก็เลยทีนี้พอใครพูดที่มันไม่ใช่เขาก็จะไปแก้
อืม
ว่ามันไม่ใช่ต้องเป็นแบบนี้
แสดงว่าความจำเป็นเลิศ
ก็เด็กอ่ะความจำเขาจะแบบ
จำไว
แล้วเขาไม่หลุดเลยนะคะ ว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเขาต้องรักษาสิทธิ์ของการเป็นพรีเซนเตอร์นั้นได้อย่างดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็เด็กอะเนาะเด็กเขาจะแบบเขาจะเขาจะเขาจะตรงๆอะเขาจะซื่ออะ
อย่างปีนี้แม่รู้ยังคะว่าน้องแบบพรีเซนเตอร์เข้ามาทั้งหมดเรา
กี่ชิ้น
เพราะว่าแบบมันมันเยอะมาก
เยอะมากเลยล่ะค่ะ
เยอะนะ
ไปไหนก็เห็นแต่หน้าเกลค่ะแม่
ก็ยังได้อีก
เออ
เดี๋ยวต้องยังไม่ทำลายสถิติที่แม่เคยทำไว้
ว้าว
ไม่แต่ถ้าวันหนึ่งเขาแม่ลูกแซงแม่
ไม่เป็นไร
ยอมได้
แม่แม่กี่ชิ้น
มองมาเจอ
แม่กี่ชิ้นสถิติของแม่คือเท่าไหร่คะ
ปีนึงก็ต้องมีสิบกว่า
ปีนี้ลูกสาวเกิน
แจกใกล้แล้วนะ
เรานับจ็อบเล็กจ็อบน้อยด้วยเหรอ
กับลูกเราก็ไม่เว้นนะ
ไม่พี่ชมถามแสดงว่าค่าตัวนี่คือแบ่งแม่ลูกใช่ไหมถ้าเอาในแง่จริงหรือว่า
อ่ะแบ่งแม่
หมายถึงหมายถึงว่าคนละส่วนกันไม่ได้แบบว่าเป็นแพ็กเกจ
คือก็มันมีคือมันเป็นผ่านบริษัทอะค่ะ
ค่ะ
ผ่านบริษัทก็มันก็เป็นเรื่องของการจัดการรายได้อะเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ตกเป็นของเขาแหละ
ตัวอะไร
สมบัติทั้งหมดของแม่ก็สุดท้าย
เออ
ค่าค่าตัวพรีเซนเตอร์นี่ส่งไปเรียนจบเรียน
จบถึงชั้นไหน
ปริญญาเอกสามใบ
ชั้นไหน ก่อนหรือว่าตอนนี้เข้ายูนิเวอร์แล้ว
เออ
อยู่ที่ว่าจะเรียนอะไร
อ๋อ
เออ
หรือว่าจะเรียนที่เดียวกับพี่สองคนที่อังกฤษ
โอ้ยพี่ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ไปหรือเปล่า
แล้วพี่ชมถามเรื่องมีมหนึ่งเรื่องที่อุ้มมาแล้ว
หน้างอนอยู่แล้วก็ยิ้ม
เออ แล้วพอเจอแฟนคลับ
แขกที่เกียรติยิ้มเป็นแบบ
หลายคนบอกว่ามัน
เป็นยังไงบ้าง
มันเกิดได้ยังไงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนแบบว่า มันจะคล้ายๆมันจะ auto อะเนาะด้วยความที่โดนโดนป้าสะกิดตลอดอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่ายิ้มยิ้มอย่างเจ้าคนยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเจ้าคนนี้บ๊ายบายเจ้าคนนี้ว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะแบบเหมือน auto
เป็น autopilot ไปเลย
แล้ววันนั้นคือเขางอนแม่อยู่ยังไงคะ
เอาจริงๆก็จำไม่ได้แล้วว่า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 งอนอะไร
เหมือนแบบเจรจากันอยู่ระหว่างทาง
อาจจะใช่อาจจะอาจจะ negotiate อะไรบางอย่างอยู่แล้วก็แบบว่าเม้งเม้งอยู่
อืม
แต่เขาสวิตช์เร็วมากนะคะ คือหน้าบึ้งยิ้มแล้วหน้ากลับไปบึ้งอีก
ก็บอกแล้ว auto auto เหมือนไม่ทันเหมือนไม่ทันได้คิด
หลายคนแซว
ได้ยินคำสั่งแล้วก็แบบไปก่อน
หลายคนมาถามว่าอยากไปเอามาจากไหน
เออ
ดี เอ็น เอ เนี้ย
ชมชม
เออ
แม่รู้สึกยังไงบ้างเวลา
ใช่ใช่
ที่มันคือไหนอาจารย์
เออ
ก็ก็ดีค่ะ แต่ว่าก็ก็ต้องต่อไปก็คือชมก็ไม่กล้าแบบ โอ้ยลูกฉันมีสปิริตหรือว่าแบบอะไรเงี้ยคือตอนนี้เขาก็สามขวบกว่าเนาะเราก็ไม่รู้ว่า
เออ
ไม่ได้กระเป๋า
พอเขาโตขึ้นพอเขามีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมากๆเขาก็อาจ
อะไรนะ อ่า
เรามีไปยี่สิบบาท
จะ
ไม่มีเงินสด
ไม่ได้ ไม่ได้แบบเป็นแบบนี้ก็ได้
ขนมน้อง
อ่า
อะไรเงี้ยอย่างแบบ อย่างพี่สายเนี้ยพอเขา
ไม่มีเลย
มีเหรียญมีเหรียญห้าด้วยไหมเอาไหม
โตมาเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบแบบแบบเนี้ยมาก จะไปบังคับให้ให้นิ่งหรือว่าให้เสริมอะไรเงี้ย
ไม่อันนี้ไงเอาไปเล่นก่อน
อ่า
ก็คือไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องดูกันต่อไปแต่ว่าตอนนี้เขายังแบบ
น้องเกียว น้องเกียวจ๋า
เขายังฟังเราอยู่เพราะ
ซื้อขนมได้ไหมคะ
อ่า
ว่าสามขวบแล้วเขาก็ยังสนุก
ขายไหมขนมขายขนมไหมคะ
อ่า คนก็แซวว่าเขาแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานได
เรื่องงานได้
้
เออ
อยู่บ้านเป็นอย่างนี้บ่อยไหมครับแม่
ก็ชาวเน็ตก็ว่าไป
อยู่บ้านเป็นอย่างนี้บ่อย
เออ
กับการออกขนม
กับขนมได้
ขายขนม
ได้กี่อันคะ
ก็ก็เขาก็เป็นคนที่สีหน้าเขาแบบ
นี่ของพี่คนนี้ของพี่คนนี้
เปลี่ยน แต่ชมว่ามันก็เป็นเพราะว่าเด็กด้วยอ่ะ
อ่าฮะ
เด็กเขาก็ไม่เก็บ
พี่ขา
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
แม่ดูพ่อดู
ไม่ได้ดั่งใจ
เออ
ไม่ได้ดั่งใจ
อืม อือหือ
จริงๆมันยี่สิบบาท
ข้างหลังขายของกันแล้วค่ะ
ไม่บาท
เออ
อ๋อได้สองอันได้
สองอันสองอัน
รอ
ต่อไปต้อง
ลูก
รอหน่อย
ทำเป็นแบบเวที
เออค่อยวน
ได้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 
เออ
พี่พี่ชมถามเรื่องเรื่องที่คุณญาติญาติออกรายการเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยไปอีกแล้ว
อ๋อ
เห็นมีน้ำตากันด้วย
มาอีกแล้ว
ใช่เดี๋ยวอ๋อค่ะ
เทปนี้มันเป็นยังไงบ้างในฐานะพิธีกรลูกสะใภ้และลูกสาวด้วยมันต้องแบ่ง part ยังไง
ขนมอยู่ไหนคะขนม
ได้
ขนม
ขนมต้องมานะ
ก็ตอนแรกก็งงเหมือนกันว่าจะแบ่งยังไง
ขนมต้องมานะคะ เอาตั้งแต่ต้องขายขนมค่ะอ่า
จริงๆพอมันถึงเวลามานั่งมันก็เหมือนนั่งคุยชวนคุยเมาส์กันไปเรื่อยๆอะค่ะก็ปล่อยไหล
เออ
อืม
บางทีก็มีตลกก็มีจังหวะตลกมีอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์
ยี่สิบยี่สอง ผมตอบตอบ
เราคิดไหมคะว่ามันจะเราจะได้เห็น moment เขามานั่งซาบซึ้งกันอยู่ตรงหน้าจอตรงหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาขายต่อกัน มีลูกเกียวเกียวมีลูกค้ามาอีกแล้ว
เกลมีลูกค้าอีกแล้วค่ะ
ก็
ลูกค้ามาอีกแล้วซื้อ
คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยพอมันไม่ได้แบบไม่ได้อยู่ในรายการหรือว่าพอ
อ่า
อ่า
มันไม่ได้ถูกสคริปต์ขึ้นมา
อันนี้ขอสองห่อนะ
สองห่อได้ไหมอ่า
ในชีวิตประจำวันเราบางทีก็ไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามันชมว่าจริงๆหลายๆคนก็เป็นเหมือนกันแหละ
เออ
ดีมาก
เรื่องในคนในบ้านในครอบครัวในอะไรบางทีเราก็ไม่ได้มานั่งพูดเรื่องซึ้งๆกันหรือว่า
เกียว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 จ๋าเกียวจ๋า
อ่า
ไม่ได้แบบมานั่งแบบย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นครั้งนี้อะไรเงี้ยพอพอมันเป็นรายการมันก็แบบมันก็ เหมือน
เกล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 ไปแล้ว
คุยกันไป
เออ
เรื่อยๆแล้วบทสนทนามันก็พาไป
บางเรื่องเราคือรู้อยู่แล้วด้วยค่ะบางเรื่องเราก็แบบเอ้ยก็ไม่ทราบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆส่วนมากก็พอพอจะทราบใช่
พอรู้ แต่เราได้มีการบีบเขาทั้งคู่ก่อนไหมคะว่ามันจะมีประมาณนี้นะอะไรยังไงอะไร
โจทย์ต่อไปยากขอเป็นสี
ไม่ได้บีบเดี๋ยวมาเช็คเทปเอา
เออ
แล้วก็ขอสองอันค่ะมาอีกแล้วค่ะ
ชอบอีกเรื่อง วันเกิดที่สายฟ้าโปรเจกต์สายฟ้าพายุที่
ค่ะ
น้องเกลค่ะลูกค้ามา
ที่ซอย ซอยอะไรนะ
อ๋อซอยร่วม
บ้านซอยบ้านเก่า
ซอยเออซอย
อ๋อค่ะ
อะค่ะ
ร่วมซอยบ้านเก่า
เออ ซึ่งหลายคนรู้สึกแบบว่าอุ้ยทำทุกปีเลยขนาดย้ายบ้านไปแล้วก็
ค่ะ
ขนาดย้ายบ้านก็อยู่
ยังทำ
ค่ะ
ก็ยังแจกอยู่ก็ยังทำอยู่
ค่ะก็ย้ายไปแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ขายที่นั่นเนาะแล้วก็
โอ้
เขาเกิดตรงนั้นไงคะเขาเกิดตรงนั้นก็
ยสองซองเลย
มันก็ผูกพันแหละผูกพัน ก็ถือว่าได้ คือเหมือน
อ๋อเครื่องปรุง
จะพูดยังไงอะเหมือนซอยบ้านอะมันก็เหมือนละแวก
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านใช่มันก็เป็นความคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าได้
เต้นลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ
ได้ได้ตอบแทนเขาเล็กๆน้อยๆด้วย
อืมอย่างคนคนเห็นภาพเขาก็บอกว่าดีใจที่ เลือกไม่ผิดที่เป็นแฟนคลับบ้านนี้
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เออพี่ชมรู้สึกไงว่าแบบ
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ก็ มันไม่ได้แบบ ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร
เหมือนเราก็ทำแบบความรู้สึกเราธรรมชาติเราอยู่แล้ว
ใช่ ขายของเก่งมาก
อ่ะสุดท้ายแล้วเถ้าแก่มาฝากเถ้าแก่
เถ้าแก่
แก่
เถ้าแก่ขึ้นมาฝากงานก่อนเลยลูก
เถ้าแก่มันจะขายของ
ถ่ายเร็ว
เถ้าแก่เถ้าแก่มันจะขายขนม
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้าง
ถ้าเถ้าแก่ไม่ขึ้นยังไม่โอนอีกครึ่งนะคะ
มา
อุ้ยมีคนมาขาย เร็ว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 ขายขายของขายของขายของ
เออ
เงินทอง
รู้งานรู้งาน
โอ้ย
รู้จังหวะ
เถ้าแก่ขึ้นมาฝากเก็บมา
เออปรุงปรุงขนมอยู่ปรุงขนมอยู่
ขึ้นมาขึ้นมาค่ะ
พี่
หลายเถ้าแก่ยุ่งมาก
เถ้าแก่เถ้าแก่ยุ่งอยู่
เออ
เถ้าแก่ยุ่งอยู่
เขามองไม่เห็น product
อ่ะเถ้าแก่เถ้าแก่ขึ้นมาข้างบนหน่อยลูก
เถ้าแก่เถ้าแก่ขอซื้อเลยเร็ว
แก่มาแล้วครับเขาซื้อข้างบนติตีซื้อข้างบนตีซื้อข้างบนซื้อข้างบนข้างบน
อ่า
อ่า
เลือกขึ้นมา
เร็วเร็วขึ้นมา
ได้เท่าไหร่
อ่า
ไม่ได้ได้กี่ซอง
เสียได้กี่ซอง
ได้กี่ซอง
กองเดียว
เดี๋ยว
เอา
ไหนของ
เอาของของก่อนก่อนอ่า
ได้กี่ซอง
อ่า
แถมไหมมีแถมไหม
เออ
ไม่แถมเลยเหรอคะ
ของซื้อของขาย
แจกเลย
หน่อยแถม ขอบคุณมากน้ำใจดีมาก
ลงแล้ว
ลงแล้ว
ขอบคุณมาก
ชมถ่ายรูปก่อน
เออเอาเมาถ่ายรูป
ชมจากกล้องพี่นะชมกล้องพี่นะหนึ่ง
มาถ่ายรูปกลุ่มก็ได้
แม่ชมกล้องหนูต่อที่